Alright สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Call of Duty Black Ops หก Beta บนเครื่อง PlayStation โฟร์ Pro นะฮะ ก็นานมากแล้วนะที่ผมไม่ได้มาเล่นบนเครื่อง PS4 นะครับ ก็นี่น่าจะเป็นเกมแรกเลย จริงๆแล้วเราทำแบบนี้กันมากี่ปีแล้ววะ <laughs> คือคือนานมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าจะคิดว่ายังคงทำต่อไป แล้วผมเองพยายามจะมาล่าถ้วยบนเครื่อง PS4 ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ยังทำได้อยู่แล้วแหละก็นะเอาจริงๆแล้วผมเล่นบน พี เอส ห้า ก็ได้แหละแต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยววันนี้มาลองเหมือนเดิมทุกๆปีนะครับ ก็คือมาดู performance ของเครื่อง PS4 นะครับ ตอนนี้เรา record กันโดย Elgato หกสิบ นะครับ ก็คือความละเอียดแล้วก็คุณภาพสูงสุดเท่าที่ทำได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพแล้วก็ frame rate นะฮะ หลักๆแล้ว เราคงจะเล่นกันประมาณเกม สอง เกมนะครับ คือผมเองเลเวลสิบเก้า แล้วก็จริง แต่ก็ผมก็ยังไก่อยู่นะฮะ แม้จะเล่นอยู่บนเครื่อง พี เอส ห้า แล้วก็ตอนนี้เราอยู่บน setup ของคล้ายๆกันกับ พี ซี นิดหนึ่งนะ ใช้จอมอนิเตอร์แล้วก็เมาส์กับคีย์บอร์ดผมค่อนข้างจะรกเต็มไปหมดนะ <laughs> ตอนนี้คีย์บอร์ดผมมี สอง ตัว แล้วก็เมาส์ผมมี สอง อันนะ ซึ่งมีของทาง พี ซี ด้วยแล้วของทาง PlayStation ด้วยนะ แน่นอนนะครับว่าวิดีโอนี้เป็นแบบ uncut unedited นะฮะ ก็จะได้เห็นเลยว่าเป็นคุณภาพมันเท่าไหร่กันแน่ยังไงกันแน่นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ recording ผมห่วยแตกมาก แล้วก็ภาพเมื่อกี้นะฮะ แมปไม่ได้โหลดขึ้นมาด้วยซ้ำนะฮะ เนื่องจากว่าน่าจะเป็นคุณภาพของเจ้าตัวนี้แหละ
Team deathmatch.
มันไม่ค่อยจะไหวแล้ว แล้วก็นี่นะฮะ
Neutralize all threats.
lag ๆ พอสมควรเลยนะ อู้ เอฟ โอ วี ผมไม่ได้ปรับชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ เอ่อกราฟิกป่ะ วิว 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 ขอ เอฟ โอ วี ร้อยยี่ด่วนๆ <laughs> เออ ผมจำได้ว่าเกม แรกบน พี เอสห้า
We're winning.
ที่ ผม
Keep it that way.
เขาเรียกว่าอะไร ass beated แบบ stomp เลยก็คือด้วยความที่ผมไม่ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ปรับ เอฟ โอ วี นี่แหละ เอ๊ะ ผมสไลด์ยังไงวะ โอ้ my god ผมปรับ key binding ผิด เอ๊ะ ทุกคน เอ เอฟ เค ด้วยนี่หว่า
Hostiles reclaim the lead.
Jesus Christ มัน stim ผมเมื่อกี้เนี่ย โอ้ เนี่ยนะ กากจังเลยกู เอ๊ะ ผมน่าจะปรับเอากับ crouch ผิด Where is everybody? นี่เป็นทีม Deathmatch ที่เกมช้าที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Hostile scout pulse in your A O.
They needed ours.
Bringing trophy online.
So far so good นะครับ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ว่าก่อนที่มันจะโหลดอะไรเข้ามาใน map เนี่ย มันค่อนข้างจะช้านะฮะไอ้ตรงนี้มันปิดได้ด้วยเหรอ แม่นผมแม่งแทบวิ่งไม่เจอใครเลยว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วผมก็มาลาดเขา
Scout pulse running.
หลายตัวแล้วนะ เนี่ยจริงๆนะ ผมลาดที่หายเลย โอ้
Target down.
ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนปืนหน่อยปืนใครไม่รู้โดนละกู โอ้ my god แอล เอ็ม จี เนี่ย เดี๋ยวไม่
Driving R C X D.
ลงไปเลยลูกพ่อ อย่าจมน้ำเวรกรรม
TACOM,
เมื่อกี้ผมจะ กด ยู เอวี
requesting recon overhead.
แหละ แต่ผมกดไปโดน อาร์ ซี เอ็กซ์ ซี ใช่อย่างนั้น โอเค
Flag down.
นิ่มอยู่ นิ่งอยู่
U A V mission timeline fifty percent extended.
เกิดอะไรขึ้นทำไมคนไม่เล่นกันหรือไงวะเนี่ยเกมนี้ผมกลายเป็นแบบ what the fuck เค ดี ผมแปดเนี่ย what the fuck มาก ไอ้เหี้ยปืนนี้ก็ reload นานเกินแล้วดูดิ แม่งถึงก็เดินผ่านผมไปเลย what the fuck
Tasking request for U A V exiting your grid.
what เค ดี ห้าบ้าไปแล้ว เกิดมาไม่เคยทำได้ขนาดนี้ จริงนะ ผมรู้สึกว่า beta มากี่ทีทีผมก็เล่นกากทุกทีเลยถามจริงทำไมกูยิงมันไม่ตายชาร์ป
Frag sent.
They've taken the lead.
โว reload อยู่ reload อยู่รอกูหน่อย ขอบคุณ
Terminated.
ไม่ใช่มึง <laughs> กูพูดถึงอีกคนนึงแต่ผมยังต้องกลับไปมองจอ เฮ้ย กลับไปมองคีย์บอร์ดด้วยนะ แล้วก็เสียง ปืนนะเมื่อกี้นี้เพื่อนผมยิงผมไม่ได้ยินเสียงปืนสักนัดเลยนะ
Taken the lead. Stay on task.
ค่อนข้างจะมีปัญหาในส่วนนี้อย่างแน่นอนโอ้บอย ผมว่าผมได้ไปสองนัดสามนัดอยู่นะเมื่อกี้นี้ น่าเศร้าจริงๆ เนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงปืนเลยอะโอ้กันคัดเว้ย
They claimed the advantage, now hold it.
Eliminated hostile assault pack.
อะไรวะเนี่ยวิ่งไม่เจอคนอีกอะ เอ้ยนิดเดียวเองทำไมกูยิงไม่โดนวะ โอเคอยู่ๆแล้วก็ dolphin dive ได้เฉยเลย <laughs> เนี่ยผมแทบไม่ยินเสียงปืนเขาเลยหรือว่าปืนเขาเก็บเสียงวะ อ้าวผมไม่ได้ปืนเขาที่ตกอยู่ที่พื้นด้วยเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> มันโหลดไม่ขึ้นเหรอหรือยังไง โอ้ยเกือบเท่แล้วกู เกือบเท่แล้วกู ใจเย็นนะทุกคน นี่ก็เท่แล้วหนึ่ง
Enemy, twelve o'clock. Concussion going out.
โดนด้วยเว้ย what ไอ้ทำไมกูอมนิก กับเขาเท่ๆบ้างไม่ได้บ้าง โอเคยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยโดนเขายิงต่างหาก God damn it สกอร์ใกล้กันมากเลยนะตอนนี้ ผมโล่งๆเลยนะ กระโดดนอนมอบให้เขาโล่งๆเลย อืมขอกูล้างแค้นหน่อย Defense โอ้สุดยอดนายยิงแม่นมากเพื่อน Berserker โว้อะไรวะเนี่ย โอเค ได้ไปเม็ดหนึ่ง อานนท์ อานนท์นี่ชาติไหนนะผมจำไม่ได้ละแต่ผมจำได้ว่าเหมือนคล้ายๆว่าเป็น เหมือนเด็กร้านเกมไงไม่รู้นะอานนท์เนี่ย ถอยแล้วโอ้ผมว่าผมย่อแล้วนะผมโดนเซรีสองรอบติดแล้วเนี่ยฟาก ไปแจกไปละ โดนช่างแม่ง For some reason มันไม่ยิงผม นี่ใครวะ ได้ยินเสียงเดินอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ยินตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น โอ้ อ๋อ มันฆ่า Berserker ได้ โธ่ Berserker คุณนึกว่ามึงเก็บมันไม่ได้ไปแล้ว
Feel that? They're about to break. Give them a nudge.
โอ้ยโหผมแจกแต้มแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเองอ่ะ อีกสองแต้มเองอ่ะ อานนท์ อานนท์เอ้ย โอเค เน วไม <laughs> เอาจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่าผมจะเล่นดีในตอนแรกเลยนะจังหวะแรก
All units prepare for exfil. This one's ours.
แต่คือแบบหลังๆผมแจกรัวๆเลย ก็ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ยังรู้สึกว่ามัน หกสิบ อยู่นะฮะ เอฟ พี เอส ยัง ตายังโอเคอยู่ไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรขนาดนั้นนะ แต่ งั้นเราพอไปเล่นกับ แพลตฟอร์มอื่นมันก็จะ เสียเปรียบหน่อยนะฮะ รู้สึกว่าพวกปงพวก perk พวกการ loading มันช้านะ ช้าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ เมื่อเทียบกันกับถ้าเล่นบน พี ห้า อะไรประมาณนี้นะจะเล่นบน พี ซี อาจจะได้ดีกว่านี้เยอะเลยนะฮะ โดยเฉพาะเนี่ยอย่างหน้าตัวละครเนี่ยตอนนี้ผมมีความรู้สึก เนื้อหนังมันดูแบบ ติดน้ำมันหน่อยนะฮะ แต่ไม่ได้แย่ พูดตามตรงเลยไม่ได้แย่ แม่ผมมีความรู้สึกว่าวิดีโอนี้ควรจะอัปโหลดก่อน ของที่ผมเล่น พี ห้า เยอะเลยนะ <laughs> เออ ผมเล่น พี ห้า เละเทะมาก โอเค max level กันแล้วด้วยนะฮะ ได้ของรางวัลเนี่ยนะฮะ เห็นไหมมันไม่โหลดอะไรเลยนะครับ จริงๆ จังหวะนี้มันควรจะมีโหลดขึ้นเป็นภาพเป็นอะไรหน่อยนะ แต่ นิ่งเงียบไปหมดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสักเกมนะฮะ เนี่ยตัวละครไม่โหลดเลยนะ กด weapon ไปก็ ช้านิดนึง เออโอเปอเรเตอร์เป็นคนไหนนะ ก็อันนี้เป็นรางวัลของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของผู้เล่น beta นะครับ เฉพาะ ในส่วนของ week แรก only ด้วยนะฮะ ซึ่ง ค่อนข้างจะ Exclusive เลยในระดับหนึ่งนะฮะ ก็อยากให้หลายๆคนได้เล่น ในช่วง week แรกด้วยเหมือนกัน แต่ว่าผมเองพยายามไปขอ beta code มาจากทาง ทีมงานประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ว่า นะ ผมคิดว่ามันแจกค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยอย่างโดยเฉพาะ เอ เอส นะผมรู้สึกว่าแจกกันทุกปีเลย สำหรับผู้ที่ใช้บริการค่ายแล้วก็แจกโค้ดมาให้ทดลองเขาเล่นกันนะฮะ ถือว่ามีอะไรความสัมพันธ์ bonding กับ Activision ค่อนข้างดี ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้จะจัดกิจกรรมด้วยหรือเปล่านะฮะ เรามีกัน สองปีได้แล้วมั้งที่เรามีกิจกรรมระหว่าง เอ เอส หรือว่าเป็นตัว Call of Duty เองนะพยายามมาแจก อย่างปีที่แล้วเราเจอปัญหาเรื่องของ เหตุอาชญากรรมโอ้แหลกมากแล้วภาพดินน้ำมันมากโอ้ my god มีเหตุการณ์ประท้วงความไม่สงบนะฮะซึ่งเลยโดน cancel ไปเนาะก็หวังว่าปีนี้จะมี
We got the lead. Now hold it.
ผมปาระเบิดลูกนั้นออกไปได้ไงวะผมไม่คิดว่าผมปาออกไปได้
Tracking enemy target.
อู้ผมได้ไปสองตัวป่ะตัวเดียวเหรอ โหล แม่งฝั่งนู้นไม่เข้าเลยจ้ะ อะไรกันเนี่ย แต่ก็ต้องระวังหลังแล้วเนี่ยพูดถึงแล้ว โย่เกมนี้ easy แน่เลย
Hard point located. Requesting C U A V above.
Bye.
Hard point active. Hard point locked down.
Using scout pulse.
ใช่ผมได้ยินเสียงคนนี้อยู่ ดับเบิลยู ไอ คิว ที่ผมยิงตาย ไปผมได้ยินเสียงเขาอยู่อู้ค้าง What โอ้ผมนึกว่าเกม crash ไปแล้ว อู้แต่สุดยอดแลกมากฮัลโหลเลย อาจจะเมื่อกี้มันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือน kill streak นะฮะแล้วก็ จอมันต้องโหลดหลายอย่างเหลือเกินนะ What the fuck เลยจ้ะ โอ้ my god ผมแม่งคุมไม่อยู่เลย อะไรวะเนี่ย มันห่างจากผมไม่กี่เมตรเองด้วยนะ
Hardpoint identified.
มันต้องโดนสิแหมโยนไปขนาดนั้น
I give what I get.
ไม่โดนก็แย่แล้ว
Hardpoint is secure. Hardpoint is active. Hardpoint locked down.
Assault pack destroyed.
โอ้ มันไม่โดนระเบิดตัวเองด้วย โว้ ว
Get a counter U A V in the air. Hostiles have captured the hardpoint.
เจ็ด เหมือนชื่อคนไทยไงไม่รู้ ลงท้าย ที เอช
Frag throw.
ผมชอบตรงที่ภาคนี้ยิงประตูเปิดได้ด้วยนะครับ เท่ดีนะ
Hardpoint is secure.
โอ้ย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 ทุกอย่างโหดร้ายเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้น
Hostiles have the hardpoint.
เอ่อเอ่อเอ่อระเบิด กูโอ้เสียงเอ้ยไม่ใช่
Hardpoint locked down.
โอ้ยโอ้ย
Hostiles have captured the hardpoint.
ผมหาปุ่มไม่เจอเมื่อกี้นี้
Enemy resupply disrupted.
What the fuck
Hardpoint located.
Scout pulse activated.
เดี๋ยวอย่ายิงกู กูมัวแต่มองปุ่ม
Assault pack destroyed.
U A V established overhead.
อะไร overhead โอเค มา เดี๋ยวเก็บให้
Enemy U A V spotted.
Hardpoint active. Hardpoint is
เก็บให้
U A V deleted.
secure.
ครับ กูเข้าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น กูต้องฟอร์ดอลฟินไดเข้าไปเหรอ ใช่ด้วย ไปละอยู่ตรงนี้ดีกว่า
Triggering scout pulse.
ไม่มีใครนอนจุดกับผมแล้วเนี่ยผมเก็บเวลายาวๆงานนี้ ห้าสิบแปดวินาทีละ เดี๋ยวเปิดประตูหน่อย เอ๊ะประตูไม่ไป ปกติยิงประตูได้นะฮะ
Eyes on enemy.
เกรียนมากนอนอย่างนี้
T A C on. Get me a U A V.
มาขับรถเล่นหน่อยดี กว่า
Driving R C X D.
ฮัลโหลซีซีวี วีโอ้ยโดนแย่ง ไม่ทัน วี มาแล้ว อยู่ไหนพวกมึง นี่แน่
Get a U A V in the air.
เรียบร้อย โอ้ my god
Enemy U A V inbound.
เออ เอ้ย enemy ยู เอ วี inbound
Hostile eyes overhead.
three hundred point
Enemy recon destroyed.
เมื่อกี้มันอยู่ไหนนะ ปี้
Fire requesting C U A V tasking.
กระโดดเป็นกบแล้วจ้า
Deploying trophy.
ว้ายมี trophy เฮ้ย trophy ผมมันทางอยู่ไกลไปหน่อย no อย่ายิง โอ้ยเกือบตาย
Crimson's on their heels.
ขอร้องขอร้อง โอ้ยขึ้นมาโต๊ะนี้ได้ไหมขึ้นไม่ได้อีก โอ้ยทางซ้ายทางขวาเลยเอือ ไปพอยใหม่พอยใหม่พอยใหม่
Hardpoint is secure.
ผมนอนตรงไหนนี้นอนเอือ <laughs> เราจะหาที่นอนเลย หาที่แคมป์เลย โอ้ยผมวิ่งอย่างเดียวเลย เอาเว้ย เราเน้น objective เราเป็น team player ใครเขาห่วงคิวกัน เน้นชนะสิของจริง แต่ตอนนี้ผมดักยิงอยู่
Hardpoint identified.
มึงยิงกูคราวก่อนไอ้เหี้ยสไนเนี่ยแม่นเหลือเกินคมเหลือเกิน ดูดิเพื่อนผมยิงปืนทางขวามือไม่ได้ยินเลยสักนัดเลย ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอะไรกันไม่ได้ยินเลย
Tracking hostile.
ยังจะอุตส่าห์เผลอยิงไปโดนเขาอีกนะ
Hardpoint is secure. Bayan requesting U A V tasking. Commence counter U A V operation.
ใครยิงฉัน แช่จุดด้วยดีกว่า โอ้ย มันแหลกระหว่างกดแท็บ
Requesting C U A V above.
เพื่อ ดู scoreboard นะครับ เมื่อกี้นี้ อ่า ความผิดผมเองเต็มๆตายละ นอนตรงนี้ดีกว่า
Hardpoint located.
Destroyed your trophy system.
อย่าเอาตูดมาโอ้ยเอาตูดออกไป เออ เออ ชิบหายแล้วน้อยจ่า
Hardpoint active.
What the fuck man โอ้ย เดี๋ยว มีมชิบหายเลย
Hostiles have captured the hardpoint.
What the fuck ไอ้เหี้ยโคตรมีม
What's your problem?
Hardpoint locked down.
ไอ้เหี้ยอย่างมีมเลย Oh my god เอ้ย ผม pre-fire ถูกด้วยเมื่อกี้นี้แม่งเอ้ย เกือบได้ kill สุดท้ายแล้วนะ Oh my god โอ้ยน้ำตาจะไหล เหี้ยขำอ่า เจ ที เอช นะ ผมหวังว่าจะเป็นคนไทยแล้วกัน ผมโพสต์วิดีโอนี้แล้วผมขอเอาคุณลง แล้วก็เป็น best kill of the game ด้วยนะ Congratulations ครับ ยินดีด้วย นั่นแหละ อันนี้พอดีผมสลับมาดูที่จอของ พี ซี นะครับ ก็ค่อนข้างจะหน่วงกว่าเดิมเยอะเลยนะ แต่มันเป็น instant play แหละ ก็ เข้าใจว่ามันจะแหลกๆ ช้าๆ อะไรประมาณนี้ แต่ก็นั่นนะครับ นั่นเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่เรามาฝากกันนะครับสำหรับ performance บนเครื่อง PlayStation โฟร์ Pro นะครับ ไหวไหมยังไหว ผมมีความรู้สึกว่ามันไหวกว่าอย่างตอน Vanguard เยอะเลยนะครับ เพราะตอนนั้นที่ test Vanguard เนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันมันแย่มากนะ แล้วก็ตอน Modern Warfare สอง สาม เป็นอาจจะเป็นโหมดที่ผู้เล่นเยอะๆ มันเลยรู้สึกว่ามันแย่นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เล่น หกหก ด่านที่ไม่ได้กว้างมาก ไม่ได้ใหญ่มาก เอฟเฟกต์ไม่ได้อะไรมากก็ยังพอเล่นได้นะครับ แต่คิดว่าพวก Zombie น่าจะมีปัญหาแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องเล่นด้วย แล้วเจอ Zombie เยอะๆ เจอเอฟเฟกต์เยอะๆ ผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง performance นะครับ แต่นั่นแหละ เอาเป็นว่าเราตัดสินมันโดยที่มันมีให้นะตอนนี้นะครับ ก็สำหรับ Open Beta Early Access โอเค ให้ผ่านเลยนะครับ คือถ้าผมจะเล่น คือคือเดี๋ยวผมจะต้องซื้อเกมอยู่แล้วล่ะ แต่สำหรับใครที่อาจจะยังตัดสินใจอยู่ ผมมาช่วยตัดสินใจได้ พูดถึงตอนนี้ที่ได้ลองทดลองเล่นมา โอเคมาก ๆ เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสได้เล่น Early Access นะตอนนี้นะครับ ก็ รอเล่นแบบ Open Beta กันได้นะ ช่วงวันศุกร์ที่ หก จนถึงวันที่ เก้า นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีเวลาให้เก็บเลเวลกันอยู่นะครับสำหรับใครที่ อาจจะพลาดของ Exclusive ไปนะครับ ผมรู้สึกว่า เอ๊ะผมดูยังไงได้บ้าง Progression เนาะ ที่ Exclusive มันจะมีแค่ตัวนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวคุณก็ได้มาอยู่แล้วนะครับสำหรับการเล่น เก็บเลเวลไปนะฮะ ใช้เวลาไม่นานนะ ผมเองก็เล่นประมาณไม่เกินไม่เกิน ห้า ชั่วโมง ยิ่งถ้าเกิดมีเพื่อนเนี่ยรู้สึกมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะ สนุก enjoy แล้วก็ช่วยในการตัดสินใจการซื้อเกมในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เอาว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ